สิบสอง สิงหาคม ชวนดูฝนดาวตกวันแม่ หนึ่งร้อย ดวงต่อชั่วโมง สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยนะคะ อยู่กับเฟรมลองแล้วในลองเล่านะคะ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้เปิดเผย สี่ ปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ แต่มีหนึ่งปรากฏการณ์ที่เราอยากเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาดูพร้อมๆกันนั่นก็คือฝนดาวตกวันแม่ค่ะ จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ หนึ่งร้อย ดวงต่อชั่วโมงเลยนะคะ แล้วเราก็สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า โชคดีที่ปีนี้เนี่ยไม่มีแสงรบกวนจากดวงจันทร์ด้วยสำหรับวันที่ สิบสอง สิงหาคมหรือว่าวันแม่แห่งชาตินะคะ ทุกคนเนี่ยจะได้เห็นฝนดาวตกเพอร์เซอิสหรือที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักกันว่าฝนดาวตกวันแม่ เพราะว่ามันเกิดขึ้นตรงกับวันแม่แห่งชาติพอดี เราสามารถเห็นได้ตลอดคืนวันที่ สิบสอง ย่างเข้าเช้าวันที่ สิบสาม เลยนะคะ สังเกตเห็นได้ทั่วท้องฟ้าเลยนะคะ ช่วงระยะเวลาที่แนะนำในการดูเนี่ยประมาณ ห้าทุ่มของคืนวันที่ สิบสอง เขาแนะนำให้ปูเสื่อหรือว่าปูที่นอนเนี่ยนอนราบกับพื้นแล้วก็แงนขึ้นมองท้องฟ้าสามารถดูได้ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเลยนะคะ และปีนี้เนี่ยแสงจากดวงจันทร์ไม่รบกวนสักเท่าไหร่ แต่คำแนะนำก็คือพยายามปิดไฟหรือว่าหลีกเลี่ยงแสงไฟจากในเมือง เราเคยมีทำคลิปไปแล้วนะคะว่าพื้นที่ไหนฟ้ามืดมาก เพราะฉะนั้นตามพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยก็จะเห็นดาวได้เยอะมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับฝนดาวตกเพอร์เซอิสนะคะ เป็นกลุ่มดาวฝนดาวตกที่มีความสว่างเป็นอันดับสองเลยนะ ซึ่งที่จริงแล้วนะคะก็จะสามารถสังเกตเห็นได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมยาวมาจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม แต่ช่วงที่เราแนะนำก็คือวันแม่นี่แหละค่ะ เพราะว่าตกเยอะสุดสำหรับฝนดาวตกวันแม่นี่ค่ะเขาบอกว่าการตกของเขาเนี่ยมันมีสีสันที่สวยงามแล้วก็สว่าง เพราะฉะนั้นมันทำให้เราเนี่ยสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า ฝนดาวตกกลุ่มนี้นะคะ เกิดขึ้นก็เนื่องจากเศษฝุ่นละอองที่ดาวหางสวิฟต์ทัตเทิลเหลือทิ้งไว้ในวงโคจร แล้วเมื่อถึงเวลาที่โลกโคจรตัดผ่านเข้ามาเนี่ยมันทำให้โลกของเราเนี่ยดึงฝุ่นละอองที่เหลืออยู่เข้ามาในชั้นบรรยากาศทำให้เกิดการลุกไหม้เป็นไฟสว่างวาบแบบที่เราเห็นว่ามันพุ่งฟิวตกลงมาแบบนี้นะคะ และหลังจากวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ ก็ยังมีปรากฏการณ์อีก สาม อย่างในการเริ่มกันวันที่ สิบหก สิงหาคมเลยก็คือ วันที่ดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับกรุงเทพมหานครค่ะ จะเกิดขึ้นในเวลาเที่ยง ยี่สิบสอง นาที ขณะดวงอาทิตย์ตั้งฉากเนี่ยเราจะมองไม่เห็นเงาอะไรใดๆ เพราะว่ามันตรงกับเราพอดีเหมือนเราออกไปยืนที่กลางแดดใช่ไหมคะ เราจะไม่มีเงาเที่ยง ยี่สิบสอง นาทีนะคะ ไปทดสอบกัน ถัดมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวเสาร์จะอยู่ใกล้โลกของเรามากที่สุดในรอบปี เพราะว่าดาวเสาร์นะคะจะโคจรมาอยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์พอดิบพอดีเลย และหลังจากที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เราจะเห็นดาวเสาร์เนี่ยสว่างมากๆทางทิศตะวันออก สังเกตได้ด้วยตาเปล่า ยาวนานตลอดทั้งคืนจนถึงรุ่งสางเลย และถ้าหากคุณสามารถดูผ่านกล้องโทรทัศน์ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ สี่ นิ้วขึ้นไป หรือมีกำลังขยายมากกว่า ห้าสิบ เท่าเนี่ย คุณจะสามารถเห็นวงแหวนของดาวเสาร์ได้เลยล่ะค่ะ และปรากฏการณ์สุดท้ายในเดือนสิงหาคมก็คือวันที่ สามสิบ สิงหาคมค่ะ จะเกิดปรากฏการณ์ SuperBlueMoon จะเป็นวันที่ดวงจันทร์เต็มดวงแล้วก็ใกล้โลกมากที่สุด เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะเห็นดวงจันทร์เนี่ยใหญ่เบ้อเริ่มเลย ซึ่งปกติแล้วในหนึ่งเดือนดวงจันทร์จะเต็มดวงเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น แต่ในเดือนสิงหาคมในวันที่ สามสิบ นี้ ถือว่าเป็นครั้งที่สองของเดือนสิงหาคมที่ดวงจันทร์เต็มดวง แปลกมากๆ แล้วดวงจันทร์ก็จะใหญ่สุดๆเลยค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบการดูดาวนะคะ ก็อย่าลืมตั้งหน้าตั้งตารอคอยวันที่ สิบสอง สิงหาคม ต่างจังหวัดเฟรมเชื่อว่าจะมองเห็นเยอะกว่าในกรุงเทพแน่นอน เพราะว่าแสงไฟเนี่ยรบกวน ถ้าใครเห็นว่ามันสวยงามขนาดไหนหรือว่ามี plan จะไปนอนดูดาวที่ไหนนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อย และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฟรมด้วยนะคะ ประหยัดสุดเลยนะ พาแม่ไปดูดาวเพราะว่าไม่ต้องเสียเงินสักบาท